อ้าวสวัสดีสวัสดีทุกทุกคน
เจ้าค่ะ
อ่าวันนี้ เมื่อคืนนี้เราก็ได้ บอกนะปฏิบัติ ปฏิบัติดู รูปดูกาย พิจารณากายนี่แหละนะ พิจารณาถึงสังขารสังขารตัวนี้คือสังขารร่างกายนะ สังขาร สัพเพสังขารา นะ สังขารทั้งหลาย ไม่เที่ยงสังขารทั้งหลายเป็นทุกข์ นะ ถ้าพิจารณา เกสาโลมานักขาทันตาตะโจ พิจารณาธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟ ในร่างกายเหล่านี้ ทุกคนก็ ต้อง ทำความเข้าใจนะว่า ธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟเนี่ยมันเป็นยังไง ที่จริงในร่างกายเราเนี่ยมันคือสสารมารวมตัวกันนะ สสาร แล้วมารวมรวมรวมตัวกันไอ้สสารที่รวมตัวกันเนี่ย มันรวมตัวกันด้วยธาตุสี่ ธาตุสี่ก็คือ ความแข็ง สสารที่มันแข็งแข็งอย่างเช่น มันมีแคลเซียมเป็นกระดูกเนี่ย มันมีความแข็งนั่นนะคือธาตุดิน มันมีธาตุดินอยู่ทำให้มันแข็ง แล้วก็ มันมันแล้วแต่นะว่า อันไหนจะเป็นแข็งอันไหนมันจะคงรูปและกระดูกเนี่ยมันคงรูปอยู่ได้เพราะธาตุน้ำ ในความแข็งของมันนั่นแหละมันมีธาตุน้ำอยู่มันคือมันคงรูปร่างมันยึดเกาะเนี่ยธาตุน้ำเนี่ยมันเป็นตัวยึดเกาะกลุ่ม แต่มันก็ไหลเวียนเอิบอาบได้ด้วยไอ้ตรงนี้นะน้ำเนี่ยนะ แต่บางแต่บางบางคนเนี่ยมันยังไม่เข้าใจเนี่ยใน เรื่องของธาตุสี่จริงๆเนี่ยนะ ก็เข้าใจว่าน้ำเนี่ยมันคือน้ำการไหลไปไหลมาของน้ำเลือดเป็นน้ำอย่างเงี้ยมันไม่ไม่ไม่ใช่นะ คำว่าน้ำเนี่ยคือการเกาะกลุ่มเอิบอาบ ถ้าเลือดมันเลือดเนี่ยมันก็มีธาตุดินอยู่ เลือดความมันมีความร้อนอยู่ใช่ไหมในเลือดมันมีความร้อนอยู่มันก็เป็นมีธาตุไฟด้วย แล้วในเลือดมันก็มีธาตุ ธาตุดินธาตุไฟธาตุ ลมมันก็มันก็มีการเคลื่อนไปเคลื่อนมาใช่ไหมล่ะ เนี่ย ไอ้ตรงนี้นะก็ ต้องทำความเข้าใจกันนิดนึง ทีนี้ในร่างกายเราเนี่ย มันก็มีอีกเรื่องหนึ่งที่เราจะควรจะเรียนอันนี้วันนี้ก็เลยมาเสริมมามาพูดถึงเรื่องของอายตนะ อายตนะนี่ก็คือ อ่ามันแปลว่า แดนเชื่อม มันแปลว่าตัวเชื่อมต่อ อ่าอย่างบ้านเราเนี่ย มีหน้าต่าง เป็นที่เชื่อม ระหว่างในบ้านกับนอกบ้านอย่างเงี้ย เนี่ย ในบ้าน ก็คือมีเราอยู่ในบ้านนอกบ้านก็คือมี มีฟ้าอากาศต้นไม้อะไรก็ว่ากันไป นะ ฉะนั้นอายตนะใน ร่างกายเราก็หมายถึงว่า คือสิ่งที่มันเชื่อมสิ่งภายนอกกายกับสิ่งภายในกาย ก็มีอะไรบ้าง มีเสียงที่เราต้องรับรู้เข้ามาเชื่อมเข้ามา มีภาพที่เราต้องรับภาพเข้ามา มีกลิ่นที่เรารับกลิ่นเข้ามา รสชาติ ที่เราต้องรับเข้ามา แล้วก็สัมผัสต่างๆเนี่ยมีคนมา ตีเรามีคนมา มาถูกตัวเรามาสัมผัส เราก็รับรู้ตรงเนี้ย เนี่ยคือ แดนเชื่อมคือสิ่งที่มันเชื่อม เสียงเชื่อมอะไรต่างๆพวกนี้เข้ามา มันก็มีรู้อยู่แค่นี้ สรุปก็คือมี ตาหูจมูกลิ้นกายและก็ใจ ตาหูจมูกลิ้นกายใจ เนี่ย ตาเนี่ย คือรับรู้อารมณ์ทางตา ก็คือ เห็นรูปนั่นแหละ รู้รูปด้วยตาคือการเห็นใช่ไหม จะรู้อารมณ์ทางหูก็คือได้ยินเสียง รู้เสียงด้วยหู ก็คือ การได้ยิน อย่างเงี้ย ยกตัวอย่างนะรู้อารมณ์ทางจมูก รู้กลิ่นด้วยจมูก หรือการที่เราได้รับกลิ่นนั่นแหละเป็นการรับกลิ่นเข้ามามันก็คือรับ ภาพรับ เสียงรับกลิ่นรับรสเข้ามาประมาณนี้นะ แล้วก็รสรับการสัมผัสเข้ามา คือมีตาหูจมูกลิ้นกายใจนั่นแหละ ตัวใจก็คือรับ ตรงนี้เนี่ย มันเป็นการที่ ใจเนี่ยคือ มันเป็นการรู้ธรรมอารมณ์ด้วยใจธรรมอารมณ์ก็คือความนึกคิดอะไร รู้ความนึกความคิดอยู่ดีๆมันก็คิดขึ้นมาเฉยๆอย่างเงี้ย เราก็รับรู้ได้ใช่ไหม อันเนี้ยคือ เข้ามาทาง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 ใจแต่ว่าเราถือว่ามันอยู่ในฝ่ายรูปอยู่ฝ่ายทางกายเพราะว่า เขาเรียกว่ามันมี ตัวหทัยรูปเนี่ย อันนี้ก็ฟังไว้เฉยๆแต่ว่าเรารู้ว่า เอาเป็นว่าอายตนะเนี่ยมีตาหูจมูกลิ้นกายใจ แล้วกันมีหกอย่างอายตนะหก ก็เรียกอายตนะหก แต่ว่า เราต้องเข้าใจอยู่อย่างหนึ่งว่า สิ่งที่เรารับรู้มาทั้งหมด พอเรารับปุ๊บมันเป็นอดีตไปแล้ว นะ พอเราพอเรารับรู้ปั๊บเนี่ย นะ มันจะมีตัวไปรับรู้เราเรียกว่าวิญญาณธาตุ ตัวรับรู้ ถ้าไปรับรู้ทางตาเราก็เรียกว่าจักขุวิญญาณ ถ้าไปรับรู้ทางหู ได้ยินเสียงเนี่ย ก็เรียกว่าโสตวิญญาณ ที่ได้ยินเสียงมาสเตอร์พูดพูดพูดอยู่เนี่ย โสตวิญญาณมันรับรู้คือวิญญาณมันรับรู้ ทางจมูกก็เรียกว่าฆานวิญญาณทางลิ้นเรียกว่าชิวหาวิญญาณ ทางกาย กายวิญญาณ ทางใจเราก็เรียกว่ามโนวิญญาณ อันเนี้ยก็คือวิญญาณนั่นแหละวิญญาณธาตุรู้สภาพรู้แหละ คือรู้ทุกเรื่องราว ที่อายตนะ ตาหูจมูกลิ้นกายใจรับมานั่นแหละมันก็มีชื่อของเขาแต่ละชื่อแต่ละชื่อไป แต่ว่าถ้าตา รับภาพมาแล้วนะ ไม่มีตัว สภาพรู้เราก็ไม่รู้เราก็ไม่เห็น มันต้องอาศัย มันมีอยู่ สะอาดการที่จะรับรู้ได้ มันมีอยู่สามอย่างนะ เขาเรียกว่ามันมีภายนอกมีภายในแล้วก็มีวิญญาณรับรู้ ก็คือ ถ้าเป็นตา ก็ตาเนี่ยถือว่าเป็นภายใน ภายนอกก็เป็นภาพภายนอก เป็นรูปภายนอกที่มากระทบตา แล้วก็ ตัววิญญาณรับรู้เนี่ยสามอย่างนี้รับรู้ปุ๊บเนี่ยถ้าเกิดอารมณ์ สภาวะก็เรียกอารมณ์ทางตาก็คือก็คือรู้รูปเลยเราก็จะรู้สภาพรู้มันจะรู้ขึ้นมาทันทีเลย มันจะรู้ คือ วิญญาณเนี่ยเป็นเป็นธาตุรู้เลย ที่หูก็เหมือนกัน พอมาสเตอร์พูดไปเนี่ย พอเราได้ยินเสียงปุ๊บ ไอ้วิญญาณโสตวิญญาณของเราก็ทำงาน ปุ๊บเราก็รับรู้เสียง แต่มันรู้เฉยๆนะมันยังไม่ได้ไปปรุงแต่งอะไรปรุงแต่งอะไรเป็นเรื่องของนามอีกทีหนึ่งก็คือมันก็ต้องมีความรู้สึกก่อน แล้วก็มีความจำที่เราจำไว้ว่า เสียงนี้เป็นเสียงของมาสเตอร์ใช่ไหมเราเรียกว่าสัญญา แล้วก็ ปรุงขึ้นมาว่าเออเสียงมาสเตอร์พูดพูดว่าอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ อันนี้ก็ เป็นเรื่องราวที่เราควรจะรู้ เราเรียกว่าอายตนะ ทีนี้ว่า มันมีอยู่อย่างหนึ่งคือว่า เสียงเนี่ย สมมติสมมติเสียงนะ สมมติว่ามีคนเขา อ่า มีคนเขา ตีอ่าตีตะปูอ่าตีตะปู ตีตะปูปั้งปั้งไปเนี่ย อยู่ไกลมากเลยนะ พอเราได้ยินเสียงปั๊บเนี่ยนะ ไอ้เสียงที่อยู่ที่ต้นต้นตอมันดับไปแล้ว แล้วเสียงก็วิ่งมาหาที่หูเรา พอมากระทบหูเราปุ๊บ เข้าไประบบประสาทสมอง นะไอ้ตัว วิญญาณรับรู้ไอ้วิญญาณธาตุก็ไปรับรู้ปุ๊บ ไอ้เสียงที่รับรู้เนี่ย มันดับไปแล้วมันไม่มีอยู่แล้ว นะ ตารับภาพเนี่ยพอรับเรารับรู้ปุ๊บเนี่ยภาพนั้นมันไม่มีแล้วดับไปแล้ว เรามองไปข้างหน้าเราเราเห็นหน้าต่างเนี่ยสมมตินะ พอเรา ไปทางซ้ายหน่อยพอเราไปเห็นตู้เย็นเนี่ยหน้าต่างก็ดับไปแล้วตู้เย็นโผล่ขึ้นมาอย่างเงี้ย มัน มันคือที่เราสิ่งที่เราเห็นมันเป็นอดีตไปแล้วสิ่งที่เราได้ยินก็เป็นอดีตไปแล้วสิ่งที่เรา ได้กลิ่นก็เป็นอดีตไปแล้ว รสชาติที่เราได้รับก็มันก็เป็นอดีตไปแล้วทั้งนั้น เรารับรู้สิ่งที่เป็นอดีตไปแล้วทั้งนั้นเนี่ยตรงนี้ต้องจำไว้เลยนะ อ่าเมื่อกี้เรายกตัวอย่างไอ้เราตีตะปูคนตีตะปูปั้ง อ่า เราได้ยิน ได้ยินเนี่ยคือได้ยินเสียงเสียงที่มันดับไปแล้ว แล้วเราก็เอามาปรุงแต่งว่าคนนั้นตีตะปูอย่างงู้อย่างนี้อะไรอะไรนะเขากำลังสร้างบ้านกำลังปลูกบ้านอะไรก็ไม่รู้แหละ มันก็ปรุงแต่งไป ไอ้ที่เราปรุงแต่งก็คือมันไม่ไม่ใช่ของจริงแล้ว มันเป็นมายาแล้วเพราะว่า ไอ้ของจริงมันดับไปแล้ว ไอ้คนตีตะปูมันดับไปแล้วอ่ะสมมติเราเรามองไปไกลๆนะ ตาเนี่ยมันเห็นคนตีปั้งแล้วเสียงว่าเสียงถึงจะมาทีหลังนะ เห็นไหม แสงกับกับเสียงเนี่ยมันวิ่งไม่ไม่ไม่เท่ากันความเร็วระหว่างแสงกับเสียงเนี่ยมันเร็วไม่เท่ากัน นั่นเราถึงได้เห็นภาพก่อน แล้วมาได้ยินเสียงทีหลัง ไอ้เสียงที่ได้ยินไอ้ภาพที่เห็นนั่นก็คือดับดับดับไปหมดแล้วแล้วเราก็เอามาคิดไอ้คนมาคิดปรุงแต่งว่าเออเนี่ย คนเขาตีตะปูอย่างเงี้ย ฉะนั้น ในสารบบ ของความทรงจำของเราทั้งหมด เชื่อหรือไม่ว่ามันไม่มีอยู่เลย มันมันไม่มีของจริงๆอยู่เลย ไม่ใช่เชื่อหรือไม่หรอกมันมันเป็นเรื่องจริงคือว่า ทุกคนที่จำเรื่องราวทั้งหมดในอดีตที่ผ่านมาทั้งหมดทั้งสิ้นนะนะ มันเป็นเรื่องราวที่มันไม่มีอยู่แล้วมันไม่มีมันไม่มีเรื่องไม่ใช่เรื่องราว ตอนนี้มันไม่มีอยู่แล้วมันไม่มีอยู่จริง มันเป็นอดีตไปทั้งหมด มันเป็นเรื่องราว แล้วพอเราคิดขึ้นมาเรามาปรุงแต่งเรื่องราวขึ้นมาเนี่ยมันเป็นมายาเลยทีนี้เป็นเรื่องมายาเลย บางคนนี้เคยด่าฉัน วันนั้นต้องเอาคืนซะหน่อยอะไรเงี้ยนะ อย่างเงี้ย มันไม่ไม่ใช่ละ ใช่ไหมมันเป็นเรื่องมายาเป็นเรื่องที่เราคิดปรุงแต่งขึ้นมาเอง นี่แหละ แล้วสิ่งที่คิดปรุงแต่งไม่ใช่เรานะ นะ ตัวสังขารมันคิดใช่ไหม เราเรียกว่าสังขารการปรุงแต่ง มันปรุงแต่งมันขึ้นมาไอ้ความรู้สึกก็เกิดขึ้นมาดิ ความรู้สึกก็คือเวทนาความรู้สึกเกิดอะ เกิด เครียดแค้นจริงจังอะไรต่างๆก็เกิดตาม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 กันมา เนี่ย มันมีตัณหาอุปทานภพชาติเกิดตาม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 มานั่นแหละ ทั้งๆที่ ไอ้ของพวกนี้มันไม่มีอยู่จริงเลย แล้วจริงๆแล้ว ไอ้คนที่ตอกตะปูตีตะปูมันก็ไม่มีอยู่จริงๆด้วยนะ เนี่ย สัพเพธัมมาอนัตตาใช่ไหม ธรรมทั้งหลายที่เราเห็นที่เรามันไม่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 มีอยู่จริง มันไม่มีอยู่จริง คนคนนั้นมันก็ไม่มันก็ไม่มีอยู่จริงอย่างเงี้ยจริงๆแล้วมันมันเป็นอย่างนั้นนะแต่ว่าเอาถ้ามันมีอยู่จริงเราก็รู้เป็นอดีตไปแล้วอดีตไปแล้วขณะที่เรามาปรุงแต่งนะตอนนี้มันก็ มันไม่มีแล้ว สมมติว่า สามีเรา ภรรยาเรา เคยไป มีกิ๊กสมมติอย่างนี้นะ เออ แต่เคยไปมีนะหรือมีหรือเปล่าก็ไม่รู้ด้วยเพราะมีคนพูดมา อย่างนี้นะ เรื่องราวแล้วมันก็เป็นอดีตมันมันไม่มีอยู่จริงไง แต่มันทำให้เรามาคิดมาทุกข์ได้ไหม เห็นไหม เนี่ย การทำงานของรูปนามขันธ์ห้า อยู่ดีมันทำให้เราทุกข์ได้อยู่ดีเราก็ทุกข์ขึ้นมาได้ จากความจำเก่าๆอดีตเก่าๆอะไรเรื่องเรื่องราวเก่าๆแล้วเรื่องราวเก่าๆเป็นเรื่องราวที่มันไม่ใช่ของจริงไง เสียงที่ได้ยินก็ไม่ใช่ของจริง ของจริง อะไรอะไรก็ไม่ใช่ของจริงสักอย่างแต่มันเราเอามาปรุงแต่ง ไอ้ไอ้รูปนามขันธ์ห้ามันปรุงแต่งซะจน เป็นเรื่องจริงแล้วรูปนามขันธ์ห้ามันก็ทุกข์กับมันเอง แต่เราก็ไปรับเอาทุกข์ของขันธ์ห้ามาจับไว้มา มายึดไว้แล้วก็มาทุกข์ นี่เนี่ยเป็นเรื่องราวของทุกข์ ที่ จากอายตนะต่างๆที่ เราไม่ควรจะทุกข์แต่อายตนะนี่แหละมันเป็นต้นเหตุทั้ง ทั้งหมดเลย ถ้าไม่มีอายตนะก็ไม่มีโลก โลกทั้งหมดไม่มีเราลองคิดดูดิ ถ้าเรา ไม่ได้ยินไม่ได้เห็นไม่ได้กลิ่นไม่ได้รสไม่ได้สัมผัส ไม่มีความนึกคิดอะไรเนี่ย มันจะมีอะไรมันก็ไม่มีอะไร ทุกสิ่งที่มีก็เพราะ ว่ามันมีทีนี้พอมีแล้ว มันก็เลยมีสมมุติขึ้นมา สมมุติว่าไอ้นั่นคือ เสียงดังเสียงเบาเสียงคนนั้นเสียงคนนี้เสียงมัสเซอร์เสียงอะไรต่างๆใช่ไหม ทีนี้ว่าไอ้สมมุติเนี่ย มันก็มีประโยชน์ แต่เราเข้าใจสมมุติ ตามความเป็นจริงได้นั่นน่ะคือเราเข้าสู่วิมุตติแล้ว สมมุติเราก็จำเป็นที่ต้องรู้ เพื่อเอาไว้ แก้สงสัย ใช่ไหมแก้สงสัยว่าไง เออคนนี้ เขาพูดกับเราเนี่ย ถ้าเราไม่เอาสมมุติไปคุยกันน่ะ มันก็ไม่หายสงสัยหรอก ใช่ไหม แก้ความสงสัยมันเรื่องของการสื่อสารนั่นแหละสมมุติ มีไว้สำหรับสื่อสารกัน นะ แต่ว่าถ้าเราเข้าใจสมมุติ เข้าใจ ทั้งหมดทั้งสิ้นว่ามันเป็นสิ่งสมมุติขึ้นมา มันเป็นของมันอย่างนั้นแหละเห็นมันไปตามความเป็นจริงอย่างนั้นแหละ นั่นแหละเราเข้าวิมุตติแล้ว เนี่ยมันธรรมะเนี่ยนะมันเป็นแบบนี้แหละ อ้าววันนี้ก็คุยเรื่องอายตนะ แล้วก็ กันเยอะแยะมากมายนะ ก็ ให้ทุกคนลองไปทำความเข้าใจดู ว่าสิ่งที่มาสเตอร์นี้ นะ พูดไปแล้วเราก็รับฟังไป สุตตมยปัญญาเกิดแล้ว ก็จินตมยปัญญาเอาไป ใคร่ครวญลองดูแล้วก็ ภาวนามยปัญญา นำไปปฏิบัตินะ สติ เอ็ม อาร์ วัน พิจารณาไปนะ เออมันเป็นอย่างนี้แล้วลองดูที่ว่าเสียงเข้ามาในหูเราแล้วเราเป็นยังไงตั้งแต่นี้เป็นต้นไปถ้า มันมีเสียงเข้ามาเราภาพเข้ามากลิ่นเข้ามา แล้วเรารับรู้แล้วเรารู้สึกยังไง ความรู้สึกของเรามันเปลี่ยนแปลงไปไหมอัตตาตัวตนเรามันลดลงไปไหม นี่แหละธรรมะ เอาไป โน้มเข้าไปในกายในใจของเรา ฟังแล้วก็โน้มเข้าไปในใจในกายของเรา เอาไปปฏิบัติ เข้าสู่ตัวเรานี่แหละธรรมะมันอยู่ในตัวเราทั้งหมดทั้งสิ้น มันอยู่ที่กายที่ใจเรานี้ใช่ไหม นะ อ่ะให้ปฏิบัติกันดู ก็ให้ทุกคน สำเร็จทุกๆเรื่องราวนะ แต่วันนี้ก็มาสเตอร์ก็พูดแค่นี้แหละปฏิบัติต่อจากคุณจะแตมเลยเนาะ
เจ้าค่ะ
อ่ะสวัสดีทุกคน
เจ้าค่ะ โน้มนอบน้อมนะสติเอมิสาว่าง น้อมกราบมุทิตาจิต โน้มนอบน้อมกราบโน้มเก็บกุศลท่านมาสเตอร์ เก็บกุศลกับเพื่อนทั้งหกสิบห้าบ้านเนาะนะแล้วก็มุทิตาจิตเก็บกุศลใหญ่รอบนี้ก่อนหนึ่งรอบแล้วเดี๋ยวเราร่วมกัน สติเอมิสาว่างนะ